กระเจียนถ่ายสองกล้องเนี่ย ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นมือถือตั้งขาสูงเนาะแล้วก็ทำเป็นภาพกว้างไว้ ส่วนไอ้ กล้องเนี่ยแทนสายตาก็คือทำ เอ่อ พี โอ วี เรียกเอ่ออะไรวะ แทนสายตา นะครับแบบ eye view ที่ ขอโทษ bird eye view พี โอ วี point พี โอ วี point overview บ้าบอคอแตกแล้วแต่ แล้วเสร็จปุ๊บกว้างเนี่ยก็ให้มันผ่านโฟผ่านเหมือนกับ เห็นเข้าไปด้านในว่ามีเอ่อต้นกลาง ปลายอยู่โน่นเห็นปะกลางก็คือช่วงกระดานคำว่ากลางก็คือมีภาพที่มันดูมีมิติลึกเข้าไปข้างในพอได้ไหมครับ นี่คือวิธีการถ่ายเอาละวันนี้ผมจะมาบ่นเรื่องที่ว่าเมื่อเช้าผมคุยกับ คนที่บ้านเนาะ แล้วก็ consult คอรสอไปในคราวเดียวกันปัญหาที่ผมเจอเจอก็คือ ผมว่า นักธุรกิจหรือใครก็ตามที่ จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ ก็คือจัดการความรู้สึกไม่ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ยใครสั่ง จุมตรีแน่เลย เออ เนี่ยของจุมตรีเขาคงจะต้อง ออกแดดกลางแขนหรือเปล่านี่แหละ ก็คือผมบางทีอยากจะเป็น consult ความรู้สึกนะเว้ยว่า นักธุรกิจอ่ะหรือใครที่ทำกิจการตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปอ่ะจัดการอารมณ์ตัวเองจัดการความรู้สึกตัวเอง ที่นี่คำว่าอารมณ์กับความรู้สึกแตกต่างยังไงนี่มาแล้วครับ อีตัวที่จะมาขัดหน้า ไอโคเรสกาอะไรทุกอย่างเลยนะครับนี่ผมจะมาขัดหน้า นั่นแหละจัดการ จัดการความรู้สึกตัวเอง สำคัญว่าความรู้สึก ความรู้สึก ความรู้สึกเนาะเหมือนเป็นเป็น standard standby อีตัวความรู้สึก มันเป็น standard มันเป็น based on ที่เป็นปกติ แต่อารมณ์น่ะมันไม่ปกติ อารมณ์นี่ว่าคือด้านตรงข้ามก็คือตั้งแต่ ความเข้มข้นอย่างบางอ๋อนี่สินค้านี้ใส่ อันนี้เอาไว้ใส่นี่ไอแบตเตอรี่เออได้มาสามตัวนี้ affiliate อันนี้ซื้อ อันนี้ของจุมตรีอันนี้ของจุนหนุ่มนะครับ เสร็จทีนี้ ไอ เอ่อการจัดการพูดถึงการจัดการเนาะเนี่ย อันนี้ผมเสร็จแล้วมุมกว้าง อันนี้แทนสายตาว่าทำอะไรอยู่ผมก็ตัดสลับไปมาได้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกอันหนึ่งว่า เอ่อ มุมกล้อง ในการที่ผมจะ ถ่ายกระดานแล้วว่าผม ทำอะไรแค่ไหนนะครับนี่ ก็เหมือนเดิม ผมรับหน้ารับด้านหน้า ด้านหน้าผมมีอย่างนี้ ส่วน พี โอ วี ผมก็มุมนี้ไปโอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปว่าผมจะทำยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการให้อาเจียน แนะนำการทำคอนเทนต์ในสไตล์ครส ก็ ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวไปฉากถัดไป